ครับ เย็นวันนี้นะครับเย็นวันนี้ท่านมีความประสงค์ที่จะร่วมเวียนเทียนใส่บาตรกลวยนะครับ พระคุณเจ้าวัดประชานิมิตยี่สิบห้ารูปนะครับพระภิกษุสามเณรยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าชุดเด้อ เออเพื่อเราประกาศในเพื่อนผู้นะครับ ประกาศที่เราเพิ่นบ่ค่อยได้ยิน เพิ่นมาว่าเพิ่นบ่ได้พ่อกันโดนเพิ่นโสดีกันเพิ่นเลยบ่ได้ยิน
ไม่ได้มา
ผู้ใดจะไปสวนทุเรียนวันที่ยี่สิบสองลงซื้อเด้อ ครับ คุณครูจิ๋วเด้อเพิ่นว่าเพิ่นให้ประชาสัมพันธ์ ผู้ใดจะไปชมสวนทุเรียนเอาลงซื้อเด้อ วันที่ยี่สิบสองนะครับไปไหว้ไปคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วัดซ้ำตาโต้งพี่น้อง เห็นยังเนาะบางคนยังบ่ทันเห็นเลยวัดซ้ำตาโต้งอยู่ไส
มาไล่ก่อน อ๋อ
วันที่ยี่สิบสองนะครับเด้อ ไอ้ไอ้นะกันไปคาวา เออ ไอ้ไปจังโมงก็ถามคุณอยู่เด้อเพราะว่าผมพอท่านหูว่าไปจังโมง อาติไปจะเต่าอยู่ เงินยอดที่ได้ที่ผมแพ้ นางหมานแพ้ได้พี่ในน้องของเงินนี่ ได้เป็นยอดเงิน สามศูนย์หกเก้า เรียงงามอยู่เด้อ สามพัน หกสิบเก้าบาท สามศูนย์หกเก้านั่น ให้พี่น้องสาธุเอาเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้ใดทำแล้วก็ให้ร่ำร่ำรวยรวย มีลูกให้เป็นคนของนอนสอนง่ายพี่น้องเด้อ เอา เจ็บแข้งเจ็บขาไก่ช่วงไก่เศร้า แล้วมีโรคมีไข้ไหน ไหนไปในขั้นวันที่ยี่สิบสองนี่ยังบ่ทันเต็มครับยังบ่ทันเต็ม ให้ไปในขั้นผู้ใดมาบ่ทันมี เงินมีทองให้ไปในขั้นก่อนจะไปเอามาให้พระผู้ที่หลังก็ได้ เออ โอ้ยบ่มีเงินเดินทางมาอยากไปนั่ง บ่มีเงินบ่เป็นหยังครับจะคอยเอาให้พระผู้ที่หลังก็ได้ เออจะคอยเอามาให้ที่หลังก็ได้ให้ไปในขั้นครับรถแค่บ้านหลายถามผู้จิ๋วเด้อ เพราะว่าตอนนี้ผมกับผมไปหูปันไหนตอนนี้ตอนวันพาวันหันผมก็ได้มา เออให้ถามพวกอาจารย์เลย อาจารย์จิ๋วเด้อ ให้ถามพวกอาจารย์อยู่หัน มือแรกกับทักบาท ถูกเทียนเด้อครับผม ป้าสงวนก่อนเออตุก พันโปรเซียนไอ้ป้าสงวนนั่นเด้อลงซื้อไว้เด้อ อาจารย์เตี๋ยวป้าสงวนบางคน คนเดิม เอายังคนนั้นเต็มเด้อ ให้ไปในกันพี่น้องให้ไปในกัน ไปเบิ่งสวนทุเรียนเวลาให้ไปเบิ่งซื่อๆไหนเพิ่นบ่ให้ไหน สิพาไปเบิ่ง ให้ไปนำกันยังบ่ทันเจ็บบ่ทันหูว่ายังจักโตยังเก้าอี้จักที่นางผมกับบ่ทันหูพวกอาจารย์ตัวนี้แต่เพิ่นได้ยินแต่เพิ่นมาบ่ทันเต็ม เอ้าผู้ใดที่ไปปลูกต้นไม้ ในฐานนายกเด้อ เออไปปลูกน้ำกันครับต้นบักเดือเพิ่นว่าให้ไปปลูกน้ำกันเด้อ ปลูกอยู่วัดเฮานี่ล่ะ
บรรยากาศที่วัดประชานิมิตรนะคะ นอกจากจะมีการทำบุญตักบาตร อาหารเช้านะคะ แล้วก็ตักบาตรเทโวข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้ ตอนเย็นก็จะมีนะคะ มีการทำตักบาตรเอ่อการดอกไม้ธูปเทียนตอนเย็นเขาเรียกว่าเป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ จากนั้นก็จะมีการสวดมนต์ค่ะ ไปชมบรรยากาศกันนะคะ
อ่า
ก็ได้มีพิธีปลูกต้นมะเดื่อนะคะ ที่วัดประชานิมิตรนะคะ โดยนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงนะคะเป็นผู้มา
แนมแนมแนมกล้องหนะครับผม ทุกท่านแนมกล้องน้ำด้วยครับหนึ่งหนึ่งสอง
นะคะ แล้วกับคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านในชุมชนนะคะ
โอเคครับสาธุสาธุ
นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ในวัดประชานิมิตรวันนี้นะคะ นอกจากจะมีการทำบุญตักบาตรเทโวแล้วนะคะ ก็ยังมีการปลูกต้นไม้นะคะ เนื่องจากเป็นวันเข้าพรรษานะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องของเราก็ได้มาร่วมทำบุญนะคะ
ลูกหลานจะได้เห็นล่ะเนาะบ่เห็นโดน เดี๋ยว
ทำบุญทำกุศลไปด้วยกันนะคะ คือบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆบริเวณนะคะ
เออคือใบใหญ่ ปกติปกติมันไม่ใหญ่มันเป็น
เป็นวัดประจำ อ่า
บ่
เป็นวัดที่
เอาพันพันเก่าแก่ไหม
อยู่ในตลาดสด อำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ
พันหน่อยๆมัน
เป็นวัดใหญ่แห่งหนึ่ง
ประเทศปลูก
แล้วก็เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ได้รับการทำนุบำรุง ศาสนาอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้เสด็จมาที่ นี่นะคะ ค่ะการปลูกต้นไม้นี้นะคะ ก็ทุกฝ่ายนะคะ ก็ให้ความสนใจไว้นะคะ เป็นการปลูกต้นไม้ให้กับ สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันช่วยกัน ทำนุบำรุงดูแลนะคะ เพื่อให้ต้นไม้นี้ออกดอกออกผลนะคะ
นั่งเข้าไป
นี่ก็เป็นวัดนะคะ ที่หลังจากผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ
รถออกเจ็ดโมงเด้อ
ขาด การสร้างโบสถ์นะคะ เพราะว่ามีงบนะคะงบมา
เออ มือแรงอาจารย์เขียวที่แจกบัตรที่นั่งเวลายังจะที่นั่ง
ก็มีข้อมูลบูชาไหว้พระได้นะคะ
อยู่ทางทิศใต้ทิศใต้โบสถ์
อุทุมพรพิสัย
ประมาณ
สร้าง
ประมาณอีกสิบที่นั่งยังว่างหลายอยู่เด้อให้พี่น้องไปได้กันครับผู้ใดบ่ทันมีให้มาไปก่อนอาจจะค่อยให้พระผู้ที่หลังก็ได้ ผมมีเงินจ่ายให้อาจารย์เขียวออกไปก่อน เออ
นะคะ นะคะ ก็ถูกใจก็กดถูกใจ กดแชร์ให้ช่อง ค่ะ
แม่มองกล้อง